สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ อยู่กับคุณรัชพลเหล่าวานิชและดิฉันรุ่งนภาสุหงษาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลืมวันลืมคืน
เอ๊ะวันนี้วันแรกใช่ไหมฮะที่เขาลงทะเบียนกัน
วันนี้ 10 กุมภาอ๋อใช่ เปิดให้สำหรับคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ของคนละครึ่งมาก่อนหน้านี้เลยนะ
อืม ครับ
วันนี้จะเป็นวันแรกไปจนถึงวันที่ 17 หรือเปล่าคะ
อืมใช่ไหมเขาอั้นไว้1
ใช่ไหม
ล้านราย
1 ล้านราย เพราะฉะนั้นมาดูก่อนนะตอนนี้ตั้งแต่วันที่เปิดเฟส 4 มา 1 กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ มีคนเดิมที่ได้รับสิทธิ์ของเดิมอยู่แล้วเนี่ย 24.67 ล้านรายที่ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันรับสิทธิ์นะ อันนี้คือตัวเลขคนที่เคยได้รับมาแล้วทั้งหมดนะคะแล้วก็มายืนยันสิทธิ์
อืมฮึ
24.67 ล้านราย จากเฟส 3นะตอนนั้นนะเฟส 3 คนใช้สิทธิ์ทั้งหมด 26.35 ล้านรายนะ
อืม
พอมาเริ่มต้นเฟส 4 มันก็ยังเหลือตรงนี้อยู่เขาก็เลยมาเปิดให้คนที่ยังไม่เคยได้เลย ให้อีก
ครับ
1 ล้านราย มีผู้ประกอบการเข้าร่วมนะคะ ในรอบนี้เนี่ยยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมเนี่ย 1,330,000 กว่าร้านค้า
อืม
มีเจ้าใหม่หน้าใหม่เข้ามาอีก 205 ราย
อืม
แล้วก็มีเม็ดเงินสะพัด
205น้อยจัง
อันนี้เจ้าใหม่ที่เข้า
อ๋อครับ
นะคะ แล้วก็เงินสะพัดในพวกร้านค้าต่างๆที่เข้าร่วมคนละครึ่งเนี่ยนะคะ แบ่งเป็นพวกร้านอาหารขายเครื่องดื่มเนี่ยเงินสะพัด 5,200 กว่าล้านบาท
อืม
ร้านธงฟ้าอีก 2,743 ล้านบาท โอท็อป สินค้าโอท็อป 675 ล้านบาท
อืม
แล้วก็มีร้านค้าทั่วไปนะคะ 5,144 ล้านบาท สินค้าเบ็ดเตล็ดนะเนาะ
ฮะ
แล้วก็มีพวกร้านบริการต่างๆนะคะ เงินสะพัด 243 ล้านบาท แล้วก็กิจการขนส่งสาธารณะ
อืม
19 ล้านบาท
อืมคือหมายถึงตั้งแต่วันที่1มาจนถึงบัตรนาวเนี่ยใช้กันไปแล้ว
ใช่ ใช่
เท่าไหร่หมื่นกว่าล้าน
หมื่นกว่าล้านเนาะ
ใช่ไหมฮะก็คือประชาชนควัก585ล้าน
ใช่ รัฐอีก 570 ล้านบาท
แล้วก็รัฐ 570ถามว่าทำไมมันเขย่งกันก็เพราะบางทีมันซื้อเกิน300
ส่วนเกินคุณก็จ่ายเพิ่ม
ส่วนเกินต้องจ่ายเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะจ่ายมากกว่ารัฐนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกเงินสะพัดตรงนี้ โอ้ ก็จะช่วยหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจได้นะว่าอย่างนั้น
ฮะซึ่งวันนี้ก็ไปลงทะเบียนกันเฟส4
เฟส 4 สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้อะไรเลย
ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรหรอกนะมันจะไปยากอีตอนไอเนี่ยถ่าย พิสูจน์ตัวตนนั่นแหละ
สแกนหน้าน่ะเหรอคะ อ๋อ
ที่จะยุ่งๆหน่อยนะฮะ
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขล่าสุดใช่ไหมคะน้องเป๋งสิทธิ์คงเหลือณตอนนี้เลยนะคะ เหลืออยู่แค่ 466,000 กว่ารายนะคะ
ทีนี้มันมีประเด็นอีกมุมหนึ่งอันนี้คนใช้เนี่ยก็ส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ร้านค้านี่สินะฮะร้านค้าเดิมมีเท่าไหร่นะฮะล้านกว่ารายใช่ไหม
อืม ร้าน ก็ล้านกว่ารายแหละ
1.3 ล้านรายซึ่ง
ค่ะ
ก็ประมาณครึ่งๆเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นร้านอาหารอีก
อืมใช่ๆ
ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นร้านทั่วๆไปร้านธงฟ้า ร้านค้าทั่วไป
พวก Delivery เนาะ
นะฮะ
สินค้าเบตเตอร์เรดสินค้า OTOP อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่อาหารและเครื่องดื่มนี่ก็จะเป็นกลุ่มก้อนที่ใหญ่ที่สุดเพราะทุกคนก็มองว่า
ใหญ่มาก
มันกระตุ้นเนื่องจากว่าราคาก๋วยเตี๋ยวราคาอะไรเนี่ยมันก็อยู่ในเรนจ์ที่แบบโอเค
คนต้อง อืม คนต้องกินน่ะ
นะฮะ
อืม
ทีนี้ปัญหา วันนี้เห็นเป็นข่าวขึ้นมาก็คือปรากฏว่านักข่าวของมติชนเขาก็ไปใกล้ๆนะไม่ได้ไกลอะไรละ
<chuckles> แถวๆเขานั่นแหละนะประชาชื่นค่ะ
เดินออกมาหน่อยแถวประชาชื่นเนี่ยนะแกก็ไปตลาดบองมาเช่ประชานิเวศ1เนี่ยนะฮะ
โอ้
ก็ปรากฏไปสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าไม่เอาไม่ เอาละไม่ทำไม่ลง
ไม่เข้าร่วมต่อแล้ว
สาเหตุก็บอกว่าเนื่องจากปกติเนี่ยเขาเคยเสียภาษีแบบเหมาจ่าย ปีละประมาณสักแค่ 3,000 บาท
ค่ะ
แต่ปี 2565 ก็คือหมาดๆเนี่ยสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วพอต้นปีก็ไปยื่นเสียภาษีปรากฏว่าสรรพากรตรวจสอบรายรับจากบัญชีถุงเงินของเขา
ต้นปีเนี่ยค่ะ
ซึ่งรับเงินคนละครึ่งเนี่ยปรากฏว่ายอดมันเยอะ
ค่ะ ยอดขายเขาดีขึ้น
ก็โดนประเมินภาษีเพิ่มขึ้นอยู่ที่หลักหมื่นบาทเลย
อื
เขาเลยบอกไม่เอาแล้วยกเลิกดีกว่า
ม อ๋อค่ะ
ไม่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งซะละ
ค่ะ
พอบอกว่าถึงแม้จะทำให้มีลูกค้ามากขึ้นแต่คิดแล้วไม่คุ้มเพราะตอนนี้ต้นทุนวัตถุดิบสูงขึ้นกำไรการขายก็ลดลง
อ้อ ค่ะ
ต้องมาเสียภาษีไม่ไหวนะก็ถึงจะเลิกรับคนละครึ่งไปอาจจะทำให้ลูกค้าลดลงบ้าง
อืม
แต่ก็ดีกว่าต้องไปเสียภาษีเยอะแยะบางร้านนี่ก็บอกถ้าขายดีมากๆนี่โดน
แต่ก็มองว่า อืม
ภาษี 4-5 หมื่นเลยนะก็เลยยกเลิกกันหลายราย
อืมค่ะ อันนี้เฉพาะในพื้นที่ของบองมาเช่เนาะ เขาบอกว่าเคยเข้าโครงการคนละครึ่งมาตั้งแต่ระยะแรกเนี่ย
ฮะ
70-80% แต่ตอนนี้ก็ ขอถอนไม่เข้าร่วมอีกแล้ว
แล้วก็ตามฟอร์มเจ้าของร้านชาวบ้านที่ทำนี่ก็บ่นบอกว่าเอ้ยทำไมมาเก็บภาษีคนตัวเล็กๆเพิ่มขึ้นนะ
อืม เออ
ทางสรรพากรเขาก็ต้องชี้แจงเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นการเก็บภาษีย้อนหลังนะอันนี้มันเป็นเรื่องตามปกติต้องเข้าใจว่าคุณมีเงินได้คุณก็ต้องไปเสียภาษีเงินได้ปลายปีแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับฐาน
ค่ะ เพิ่มขึ้น รายได้ของคุณ
ภาษีว่าฐานรายได้คุณมันเท่าไหร่นะเนื่องจากผู้ที่ไปลงทะเบียนผ่านถุงเงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลธรรมดานี่แหละนะฮะ
ค่ะ ร้านค้าน่ะเนาะ
ก็คือเปิดร้านอยู่แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนไปส่งบริษัทอะไรนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเปิดร้านขายข้าวแกงเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็ไอ้เจ้าของก็ไปลงทะเบียนถุงเงิน
อืมๆๆๆ
พอไปลงทะเบียนถุงเงินปั๊บ ก็
ข้อมูลคุณไปอยู่ในฐาน
เขาก็จะรู้ว่ารายได้เฉลี่ยทั้งปีคุณเท่าไหร่
ภาษีเขาแล้ว
มันดูจากไอ้คนละครึ่งเนี่ยมันก็รู้แล้วเงินเข้าไปเท่าไหร่
อืม มีเงินเข้าเงินออกเท่าไรใช่ไหมคะ
นะฮะเพราะนั้นไอ้การยกเลิกโครงการไปเนี่ยอันนี้ก็บอกว่า อันนั้นก็แล้วแต่แต่ละท่านแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีหน้าที่เสียภาษีถูกไหมฮะ
อืมถ้ามีรายได้เนาะ
ก็ต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ค่ะ
นะแล้วก็การที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเขาใช้คำอันนี้นะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการรัฐเนี่ยใส่เงินกระตุ้นเข้าไปในโครงการคนละครึ่งเนี่ยนับแสนล้านร้านค้ารายย่อยก็ได้อานิสงส์
อืม
นะเพราะนั้นการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อย ก็ควรจะเข้าใจนะฮะว่ามันจะต้องจ่ายเพราะนั้นก็ยอดภาษีก็น่าจะเพิ่มขึ้น
ปีนี้ อืมใช่ก็เพราะร้านค้าก็บอกยอมรับเองว่าเฮ้ยจริงลูกค้ามันเยอะขึ้นจริงนะขายดีมากขึ้นก็นี่ไง มันก็เป็นเหตุผล
แต่นี่ก็อย่างที่ว่าเขาก็อ้างว่าต้นทุนเพิ่มจริงๆเนี่ยผมแนะเทคนิค
อืม ถูกกฎหมายนะ
ถูกกฎหมายถูกกฎหมายอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแตกหน่วยภาษี
อา
คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นร้านยกตัวอย่างร้านข้าวแกงร้านก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันนะฮะแล้วคุณเปิดขายอยู่เนี่ยนะฮะ
ร้านค้า ค่ะ
มันบนชื่อคุณ สมมุติว่าคุณไปลงทะเบียนถุงเงินบนชื่อคุณเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือนับหนึ่งถูกไหมฮะก็คือตัวคุณ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเงินมันโอนเข้ามามันก็เข้าไปที่คุณ
ใช่ๆนายแดงนะ
เพราะฉะนั้น ฐานรายได้ของคุณมันก็โตไปเรื่อยๆตามปริมาณเม็ดเงินที่เข้ามาจากการที่คุณขาย
อืม ที่เข้ามา
ทีนี้ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยอันนี้อยู่ใน40วงเล็บ8ก็คือในหมวดของพวกร้านอาหารเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณสามารถหักเหมาจ่าย
ค่ะ
ได้ 60%
อืม
หรือ ตามจริงเขาใช้คำว่าตามจริง
อืมๆๆค่ะ
คำว่าตามจริงก็คือคุณก็ต้องเก็บต้นทุนของคุณมาเพื่อไปหัก
ใบเสร็จทุกอย่างที่คุณมี
ที่คุณไปซื้อสมมุติคุณไปตลาดสดไปซื้อผักซื้อหมู
ที่คุณไป ซื้อหมูซื้อไก่
คุณต้องขอใบเสร็จมาให้หมดเลย
ขอใบเสร็จทุกครั้งนะคะ
นะแล้วมีต้นทุนอะไรอื่นๆต้องมาเคลมให้หมดค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ ได้หมด
ค่าเช่าร้านอะไรพวกนี้นะฮะค่าใช่ก็เอามารวมเสร็จแล้ว
ค่าลูกจ้าง
มีกำไรเท่าไหร่ค่อยกลายเป็นมีเอาไปหักเสร็จปุ๊บก็จะเหลือกำไรกำไรนั่นแหละก็คือจะเอาไป
อืม คิดเป็นฐานภาษีของคุณใช่ไหม
เสียภาษี ใช่แต่วิธีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากเพราะว่าร้านค้าย่อยๆแหมจะไปซื้อหมูเขียง
อืม ซื้อผักชี10บาท5บาทก็ไม่มีเออไม่ได้หรอก
จะไปเอาใบเสร็จเหรอ มันไม่มีหรอก
อืม
เพราะนั้นส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีเหมาจ่าย
เลือกวิธี เหมา
60% ไป
อืม
แต่ข้อดีของมันก็คือพวกคุณเนี่ยดีกว่าพวกผม ผมมนุษย์เงินเดือนเนี่ยผมหักได้แค่100,000
อืม
ใช่ไหมฮะเต็มที่หักได้100,000
ค่ะ
นะฮะหักค่าใช้จ่ายแต่ของคุณเนี่ยหักได้ 60% ของรายได้คุณ
อืมเพราะคุณอยู่40วงเล็บ8โดยอัตโนมัตินะ
เพราะนั้นถ้าเกิดปีภาษีปีนี้สมมุติว่าขายได้ทั้งหมดเนี่ย500,000 บาท
ค่ะ
คุณหักเหมาจ่ายได้แล้ว 60%
อืม
นะฮะ
ค่ะ
500,000 บาทก็ไม่น้อยนะถ้า 60% 6 5 30 ก็หักได้ตั้ง 300,000 นะ
อืม
เพราะนั้นฐานภาษี
รายได้คุณอยู่ที่ 200,000
เอาไปคำนวณเนี่ยเท่ากับ 200,000
อืม
200,000 นี่แหละคือเป็นตัวที่จะเอาไปคำนวณว่า
เข้าข่ายต้องจ่ายภาษีไหม
ก็ไปดูตามขั้นบันไดไปนะฮะว่าอะไรยังไงนี่ไม่นับคุณมีหักลดหย่อนอย่างอื่นอะไรของคุณอีกนะ
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเอาตามนี้ก็สามารถหักเหมาจ่ายได้ตั้ง 60%
นะคุณก็เลือกแบบเหมาจ่ายไปเลย
ทีนี้ถามว่า เราแตกหน่วยภาษีได้ไหมย่อมได้ เช่นผัวเมียขาย
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยร้านเนี้ย
ค่ะ
ก็ลงทะเบียนถุงเงิน2คน
คนละชื่อไปเลย
คนละชื่อไปเลย
อ๋อ
เช่นผัวขายก๋วยเตี๋ยวเมียขายข้าวแกง
อาอยู่ร้านเดียวกันก็ได้
ก็มาอยู่ร้านเดียวกันนั่นแหละแต่เวลาลูกค้ามาก็สแกนรับเงินก็สลับกันรับ
อืมๆ สแกนรับเงิน อา
มันก็แตกรายได้ออกไป
เออฐานมันจะได้ไม่ไปกองอยู่ชื่อคนใดคนหนึ่งเยอะเกินไป
ถูกต้องถูกต้องคุณก็มีรายได้ที่คนใดคนหนึ่ง
มันจะถัวๆกันอะเนาะ
ทั้งสองคนน่ะจะมีรายได้ใช่ไหมแต่ว่าสมมุติว่าคุณเคยขายได้500,000สมมุติเราครึ่งๆเลยเนี่ยก็เท่ากับกลายเป็น250,000
อา ค่ะ อืม
พอ250,000หักเหมาจ่าย60%ก็เหลือนิดเดียว
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
มันก็ใช้เทคนิคทางการบริหารภาษีหน่อย
เนาะ เพราะฉะนั้นมีจำนวนสมาชิกในร้านกี่คนก็ให้ทุกคนลงทะเบียนถุงเงินไปเลย
อ่า ถ้าอย่างนั้น <laughs> มันก็ยุ่งเหมือนกัน
ไม่หมายถึงเป็นผัวเมียเป็นลูกสัก
หรือพ่อแม่
พ่อแม่กับลูกแต่ไม่ต้องไปรวมรายลูกจ้างลูกจ้างอะไม่เกี่ยว
ลูก ถูกถูกถูกฮะ
อืม
ก็เหลือวิธีนี้ง่ายๆ
อ๋อนี่ ก็ได้เนาะ
ฮะอันนี้ให้คำแนะนำไว้
ค่ะแต่ว่าการที่คุณจะไม่เข้าร่วมก็เป็นความสมัครใจรัฐเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ลูกค้าเขาก็
อ๋อใช่ใช่คุณเสียโอกาสนะ
เสียโอกาสลูกค้าเขาตัดสินใจสมมุติคุณนั่งอยู่เป็นร้านค้าอยู่ร้านอื่นๆแวดล้อมคุณเขาเข้าคนละครึ่งหมดเลยแน่นอนลูกค้าเขาก็ต้องเข้าร้านที่รับคนละครึ่ง
อืมอืม ฮะเพราะเขาไม่ได้ดูไอ้หน่วยภาษีที่ว่าเนี่ยเขาดูคนเขาไม่ได้ดูร้าน
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเพราะเขาเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเรา
ใช่ๆค่ะ
ที่คุณโดนเนี่ยตอนเนี้ยเพราะว่าคุณไม่ได้จดทะเบียนเป็นบริษัท
เป็นร้านค้าเป็นบริษัทเนาะ
เพราะฉะนั้น ไอ้ร้านค้าขายข้าวแกงขายรถเข็นอะไรพวกนี้มันไม่มีใครจดทะเบียนบริษัทอยู่แล้ว
อืม อืมๆๆๆ
มันก็คือตัวเองขายแล้วก็ไปลงทะเบียนถุงเงิน
อา
อันนี้ก็อย่างที่ผมว่าก็ลงสองคนสิจะไปยากอะไรนะฮะมีคนที่เกี่ยวข้องกี่คนที่
ค่ะ ค่ะ เออ
จะอยากจะให้ไปลงอ่ะ
พ่อแม่ลูกรวมกันไป
นะแล้วก็เราก็คนหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยวคนหนึ่งขาย
กาแฟ
ข้าวแกงคนหนึ่งขายกาแฟ
อืม
ก็แตกหน่วยภาษีไป
แยกกันไปเลยนะคะอันนี้วิธีการแนะนำถูกกฎหมายทำได้นะคะ
อืม ฮะ
แล้วก็สรรพากรเขาก็ยืนยันไม่มีการไปตรวจสอบย้อนหลังหรอกนะเขาเอาเฉพาะ ปีภาษีนั้นๆแล้วก็ดูรายได้ของคุณเฉพาะตอนพอมันเพิ่มแน่นอนคุณก็ต้องจ่ายภาษีให้รัฐไง
อืม อืม ครับ อ่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งวันนี้จะมาชวนคุยพอดีอ่านเจอแล้วก็เขาท่าดีเอาหยิบมาพูดจำได้ไหมผมเคยเล่านิทานเรื่องลิง
ลิงอ๋อจำได้
ที่คนมาซื้อลิงอ่ะแล้วก็
มาบอกว่าจะรับซื้อลิง ในหมู่บ้าน
แต่วันนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องคล้ายคล้ายกันนะฮะ แล้วก็ทางสถาบันวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรเขาเคยเขียนเรื่องนี้ไว้นะฮะเขาบอกว่าหรือบิตคอยน์จะซ้ำรอยดอกทิวลิป
ค่ะ อืมอืมๆๆ
นะเคยได้ยินไหม เรื่อง ทิวลิปมาเนีย
เคยได้ยินเคยได้ยิน
วันนี้จะมาขยายความเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
เราไล่ตามเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวขยายยังไงว่ากันอีกที
ได้ ค่ะ
ในบทความเขาก็บอกว่าหลายท่านคงเคยได้ยินปรากฏการณ์ความคลุ้มคลั่งในดอกทิวลิป หรือทิวลิปมาเนีย ถ้าบ้านเราตอนนี้นะนอกเหนือจากพวกคริปโตเนี่ยผมนึกถึงไอ้นี่ว่าไอ้ใบด่าง
อ๋อต้นไอ้พวกบอนสีใบด่างต่างๆอะนะอืม
และบอนสีอะไรเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้การคลุ้มคลั่งในดอกทิวลิปมาเนียเนี่ยถูกจารึกไว้ว่าเป็นภาวะ ฟองสบู่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์โลก
โอ้โฮ
นะถึงแม้นักวิชาการบางท่านจะมีความเห็นว่ามีการใส่สีตีไข่ให้เป็นเรื่องเกินจริงก็ตาม
อืม
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ช่วง
ค่ะ
ระหว่างปี 1637 นานราวๆเกือบ
ค่ะ
10 ปีนะที่เกิดสถานการณ์นี้
ค่ะ
หรือราวๆ 387 ปีก่อนนะฮะ ในตอนนั้นเนี่ยนะฮะดอกทิวลิปกลายเป็นเครื่องแสดงฐานะทางสังคมของความเป็นผู้มีอันจะกิน และได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ชนชั้นสูงและกระจายไปสู่ชนชั้นกลางถึงขั้นเกิดการขายดอกทิวลิปล่วงหน้า ก็เหมือนการขายไอ้พวก
อืม
future contract ในตลาดอนุพันธ์ปัจจุบัน
ค่ะ อารมณ์แบบจองไว้ก่อน
ฮะราคามันขึ้นไปสูงที่สุดถึงขนาดมีการบันทึกไว้นะฮะ
ว่า
ใจถึงขนาดเอาที่ดินขนาด 49,000 ตารางเมตรหรือราวๆ 12 เอเคอร์นะ
อืม
ฮะก็หลายไร่อยู่นะฮะ
อืม
มาแลกกับดอกทิวลิปดอกเดียว
เอาที่ดินผืนใหญ่ๆนั่นน่ะ มาแลกดอกทิวลิป อืม
แล้วก็ ดอกทิวลิปที่มีมูลค่าสูงสุดในยุคนั้นเนี่ยชื่อเซมเปอร์ออกัสตุส1 ดอกมีมูลค่า
อืม
12,000 กิลเดอร์
อืมๆ
สามารถเอาไปซื้อคฤหาสน์ราคาแพง ได้เลยนะฮะแถวแถวคลองใหญ่ใจกลางเมืองอัมสเตอร์ดัม1หลัง
อื้อฮือต้องสายพันธุ์นี้เลยนะ Semper Augustus นะคะ
ฮะ นักเศรษฐศาสตร์นิยามปรากฏการณ์นี้ไว้ในชื่อ The Greatest Fool Theory คือทฤษฎีคนโง่กว่า คือจริงๆถ้าภาษาไทยแปลง่ายคือโง่สุดๆโคตรโง่อะไรเงี้ยนะ
อืม
<laughs> ประมาณนั้น นะก็คืออธิบายไว้ว่าในภาวะฟองสบู่จะมีคนที่ยอมซื้อสินทรัพย์หนึ่งไม่ว่าจะมีราคาแพงกว่ามูลค่าพื้นฐานหรือไม่ก็ตาม
อืม
โดยเชื่อว่าราคาจะแพงขึ้นอีกและทำกำไรด้วยความหวังว่าจะสามารถขายสินทรัพย์ในราคาแพงกว่าให้กับอีกคนที่มีความเชื่อเหมือนกับเราได้
อ๋อ
หรืออีกในหนึ่งก็คือคนที่ยอมซื้อต่ออีกทอดก็คือ the greater fool คือคนที่โง่กว่านั่นเอง
อืม
คุณไหมฮะ
อาๆๆคุ้นๆค่ะ
แต่แล้วเมื่อราคาดอกทิวลิปเพิ่มสูงขึ้นไปถึงจุดหนึ่งที่เริ่มจะไม่มีใครไหวแล้วไม่มีใครยอมซื้ออีกต่อไป
อืม
ผู้คนก็จะเริ่มวิตกกังวลว่าเฮ้ยนี่มันคือจุดสูงสุดแล้วมั้งยอดดอยแล้ว
มัน สูงแล้วนะ อืม
ที่จะยอมรับแล้วก็จะเกิดอาการการเทขายยกใหญ่
อืม
ทำให้ราคาดอกทิวลิปตกลงมาอย่างฮวบฮาบแทบไม่เหลือค่าภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
ค่ะ
ราคาเหลือเพียง1 ใน 100ของราคาที่เคยขึ้นสูงสุด
อื้อฮือฮวบขนาดนั้นน่ะค่ะ
คุณไหมครับ แม้จะมีบทเรียนครั้งนั้นแต่ฟองสบู่ใน สินทรัพย์หลายๆอย่างก็ยังคงเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นะฮะแล้วเขาก็ยกตัวอย่างในบทความเนี่ย ไล่มาตั้งแต่ South Sea Bubble ในอังกฤษนะ
ในอังกฤษ
ปี 1720 ฟองสบู่
ค่ะ
.com ปลายทศวรรษ 1990 ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐ
ค่ะ ซับไพรม์วิกฤตซับไพรม์
แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็ปี
ค่ะ
2008
จนถึงปัจจุบันนี้เออคงปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในปรากฏการณ์ที่ทุกคนให้ความสนใจทุกวันนี้ก็คือบิตคอยน์โอ้เทียบเคียงสถานการณ์แล้วนะ
ฮะ
หรือ
คือคริปโตเคอเรนซีตัวแรกที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีอันทรงคุณูปการนะที่พูดกันเรื่องบล็อกเชน
ค่ะ
โดยในช่วงที่ผ่านมานี่ราคาเคยพุ่งทะยานสูงสุด แตะระดับอันนี้ก็ตัวเลขเก่า
เทียบบิตคอยน์ใช่ไหม
มาสูงสุดมันก็ไป 68,000 นะฮะ
ค่ะ
หรือประมาณเกือบ2ล้านกว่า2ล้านบาทไปแล้วใช่ไหมฮะ
อืมเออๆใช่
ก็มีคำถามว่าเอ๊ะมันจะเกิดฟองสบู่อีกหรือเปล่า
อืม
มีนักการเงินผู้เชี่ยวชาญหลายท่านบอกว่าการทะยานขึ้นของบิตคอยน์เกิดจากปัจจัยหลายประการ
ค่ะ
นะและบางคนก็พูดถึงไอ้เรื่องการ halving เนี่ยก็คือการกลไกของบิตคอยน์ที่มันจะลดไอ้
ทุกๆ4ปีจำนวนเหรียญใช่ไหมคะ
อุปทานนะฮะ แล้วณขณะนี้มันจะเริ่มถึงรอบของมันแล้วมันก็เลยทำให้อย่างช่วงที่ผ่านมามันก็เด้งขึ้นไปค่อนข้างสูง
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการเอาไปใช้เป็นสกุลเงินอะไรกันต่างๆเนี่ยนะซึ่งเขาก็โดยสรุปในบทความนี้เขาก็บอกว่า สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าตอนนี้การที่บรรดานักลงทุนทั้งตัวพ่อตัวแม่รายย่อยวานใหญ่วานเล็กเข้าไปเก็งกำไรกันเนี่ยนะฮะ มันจะเกิดฟองสบู่หรือเปล่านะฮะ
อืม
ซึ่ง เขาก็สุดท้ายเขาก็ทิ้ง ความเห็นว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนนะฮะ
ค่ะ อืมเทียบเคียงสถานการณ์เนาะแต่ว่าคนเขาก็พยายามที่จะบอกเฮ้ยมันมีเหตุผลนะที่ราคามันขึ้นมาได้ขนาดเพราะจำนวนเหรียญมันลดลงเรื่องของ
อันนี้ในบทความ
Blockchain ล่ะที่ไม่สามารถจะ
ฮะ
hack ได้นี่ก็เพิ่งจะมีข่าวไม่ใช่เหรอว่าที่อเมริกา
ก็โดนไป
จับได้ใช่ไหมเขาไป hack ไว้
แต่อันนี้เรื่องเก่านะ
ตั้งแต่ป
หลายปีแล้ว
ี 4-5 ปีย้อนหลังนี่เองมั้งแต่ว่ามันก็แสดงให้เห็นว่า Blockchain มันไม่ได้ปลอดภัย100%นี่นะมัน hack ได้
ครับ แต่ช่วงนี้ก็ สินทรัพย์มันคริปโตเนี่ยมันก็เด้งขึ้นมานะตอนนี้ก็หลายคนก็โอเคเริ่มกลับเข้าไปอีกแล้วนะเพราะว่า
ถึง 40,000หรือยังตอนเนี้ย
ไป 44,000 แล้วใช่ไหม
อ๋อเหรอ
รู้สึกจะราวๆ 44,000
ในรอบสัปดาห์2สัปดาห์นี้เองใช่ไหมคะที่ราคามันกลับขึ้นมา
เคยล่วงหลุด 40,000ไปอยู่
ไปเหลือ 34,000
36,000 38,000 อะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
ตอนนี้ก็กระเด้งกลับมาได้แล้วก็ผ่านแนวต้านสำคัญไป
เหตุผลอะไรที่มันขึ้นตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเหรอเรา
บางทีจะถามผมเลยผมก็งงๆเนี่ย 44,000ฮะ
<chuckles> เนี่ย ตอนเนี้ย 44,000 อ๋อ
ฮะ
เราก็เข้าใจว่าเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจะกดดันเขาโยกเงินไปสู่สินทรัพย์อื่นมากกว่าทองคำอะไรอย่างงี้นะอ้าวแต่กลับกลายเป็นว่าตอนเนี้ยสกุลบิตคอยน์ขึ้น
อืม อืม
Ethereum ก็ขึ้นนะคะ
อืม อืม
Tether ก็ขึ้น Binance ก็บวกอยู่ตอนนี้
ครับ
อืม
แต่นี้กลับมาพูดถึงเรื่องที่จะชวนคุยวันนี้ต่อเนื่องก็คือตำนานดอกทิวลิปเนี่ยที่เขาแตะไว้ในบทความเนี่ยก็ไปอ่านเจอในหลายๆที่หลายๆทางก็เอามาสรุปรวบรวมเดี๋ยวผมเติมให้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ รวบรวมมาเนาะ ค่ะ ค่ะ
ในลงทุนแมนเนี่ยเขาลงไว้ตั้งแต่ปี2560นู่นเนี่ยแล้วก็ตั้งคำถามตั้งเฮด สั้นๆว่าคุณเชื่อไหมดอกทิวลิปราคา1ล้านบาท
อืม
ดอกทิวลิปนะฮะใครได้ยินคงตกกระจายนะแล้วคิดว่าคนซื้อคงรวยอย่างเดียวไม่พอมันคงต้องจุดๆๆด้วย
ดอกเดียวนะคะ ต้องมีเงินแหละอืม
ไม่ก็ต้องโง่ด้วย
<laughs> ไม่อยากจะใช้คำนั้น คือมีเงินแล้วคือจะใช้ยังไงก็ได้เรื่องของฉันความพอใจ
ฮะ แค่ดอกไม้เมื่อเหี่ยวเฉามันก็ต้องทิ้งไปใครจะยอมไปจ่ายเงินมากขนาดนี้แต่ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงคศ1636ถึง1637นี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงและถือกันว่าเป็นฟองสบู่แตกครั้งแรกของโลก
อืม ค่ะ
นะเขาก็เล่าว่า ในสาธารณรัฐดัตช์ปัจจุบันก็คือเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะดอกทิวลิปได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเนื่องจาก
อืม
เป็นการแสดงฐานะของ
ค่ะ คนมีตังค์คนมั่งคั่งต้องมีดอกทิวลิปในครอบครอง
ฮะโดยเฉพาะไอ้เจ้าทิวลิปสีผสมทั้งหลายเนี่ยหรือทิวลิปแตกสี broken tulip เนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะมีลวดลายหลายๆอันนี้แบบสีเดียวแต่แบบมีลวดลายก็อีกแบบหนึ่ง
เออก็มันก็สวยอยู่อะนะ อืม ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้พวกที่มีลวดลายสีในดอกเดียวกันเนี่ยก็มีชื่อเรียกกันไปตามสายพันธุ์ Rosen นี่คือแดงหรือชมพูบนพื้นสีขาว
Rosen อืมเห็นบ่อยอยู่ Violet
เรามีไหมเรามีกราฟิกนะ Violetten นี่คืออะไรนะม่วง
ม่วง บนพื้นสีขาว
Violet นะเนาะ Violetten
ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็ Bizarden แดงน้ำตาลหรือม่วงบนพื้นสีเหลืองก็สีสันดี
ซึ่งจริงๆแล้วเอาเข้าจริงๆเนี่ยไอ้ลวดลายที่เกิดขึ้นมันเนื่องจากมันติดเชื้อโควิดไม่ใช่ติดเชื้อไวรัส
<chuckles>
ของดอกทิวลิปนะ
อ๋อ อ๋อๆ
ตามที่ทราบกันในปัจจุบันเรียกว่าไวรัสทิวลิปแตกสี
อ๋อ มันก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความสวยงามเสียอย่างงั้นทั้งที่จริงมันเป็นความผิดปกติ
ใช่ ใช่ ความนิยมในทิวลิปเนี่ยนะในช่วงนั้นก็ดำเนินต่อเนื่องตั้งแต่1636จนถึงปีแถวๆ1637ต่อเนื่องกันประมาณปีหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็ไอ้ทิวลิปแตกสีนี่ก็มีราคาสูงขึ้นอย่าง
ค่ะ อืม
รวดเร็ว
ค่ะ
แล้วอย่างที่เล่าไปว่ามีคนถึงขนาดเอาที่ดิน 49,000 ตารางเมตรมาแลกกับหัวทิวลิปแตกสีเพียง 1-2 หัว
อืม
นะแล้วก็ความคลั่งไอ้ทิวลิปเนี่ยมีเรื่องเล่าเนี่ยตามตำนานเขาเล่าอย่างนี้
ว่า
ผมไปดูอีกที่หนึ่งที่เขาเล่าเนี่ยนะแต่คล้ายๆคลึงกันคือมันมีกระทาชายนายคนหนึ่งเข้าใจว่าเป็นกาลสี
อือๆๆ กะลาสีเออกะลาสีเรือ
เรือ
ค่ะ
นะฮะกระทาชายที่เป็นกาลสีเรือนะฮะ แก ไปนั่งกินเหล้าในร้านสุราร้านหนึ่งนะฮะที่อัมสเตอร์ดัมมั้ง
อืม ค่ะ
นะฮะก็เป็นสถานที่รวมตัวของคนเกือบทั้งเมืองในช่วงค่ำทีนี้ก็มันก็จบด้วยความเมานะฮะไร้สติเพราะฤทธิ์สุรา
อืมๆ ค่ะ
ทีนี้กะลาสีคนนี้ก็ทำเรื่องไร้สติกว่า
อืม
คือแกไปเข้าใจว่าแกจะกินหัวหอม
อา
แกก็หยิบไอ้เง่าดอกทิวลิปใกล้ๆมือขึ้นมา
ๆค่ะ
ฝานเป็นชิ้นด้วยความสำคัญผิดว่าเป็นหัวหอมแต่ที่จริงแล้วมันคือเง่าดอกทิวลิปราคาหลายพันเหรียญสหรัฐ
อืม อ๋อเอามาตั้งโชว์ไว้อะเหรอ
เจ้าของร้านเนี่ยเตรียมเอาขึ้นประมูล
อืม
ปรากฏว่าดันกินเข้าไปฝานกินหมับๆเข้าไปเลยชีวิตของชายขี้เมาพวกนี้ก็ต้องจบลงในตารางคือติดคุกเลยนะ
โอ้โฮ
เพราะว่าต้องเอาเงินมาไถ่ถอนหนี้ที่เกิดจากการกินทิวลิปเข้าไป
พอเข้าใจว่ามันคือหัวหอม
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อเนี่ยมันเป็นไปได้ไงหัวทิวลิป หัวหนึ่งจะราคาดังทองขนาดนี้
เออเนี่ยหัวมันก็คล้ายกันจริงๆอันนี้คือหัวหอมหรือหัวทิวลิปที่ให้ดูอันนี้คือหัวทิวลิป
หัวทิวลิป
เนาะเออมันก็เหมือนกันจริงๆอะกับหอมใหญ่อะ
ฮะ ฮะนะ
ค่ะ
แล้วหากเทียบเนี่ยมูลค่าปัจจุบันเนี่ยหัวทิวลิปหนึ่งหัวจะเป็นเขาเคยบันทึกไว้เนี่ยนะมีการบันทึกมูลค่าการขายหัวทิวลิป40หัวเป็นจำนวนเงิน100,000 โฟริน หรือดัชกิลเดอร์เนี่ยเทียบกับปัจจุบันเนี่ยหนึ่งหัวจะมีค่าเท่ากับ
อืมๆอ๋อสกุลเงินเขาอะนะ
1,163,645 บาท
คือหัวละล้านอะล้านกว่าน่ะว้าว
ซึ่งราคาที่สูงขนาดนั้นสามารถไปซื้อรถยนต์แหวนเพชรสมัยนี้ได้เลยแต่ความบ้าคลั่งนี้ก็ต้องมีจุดจบเมื่อหัวทิวลิปมีราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มันมีการเก็งกำไรจากผู้ซื้อถึงขนาดไปซื้อกระดาษกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมาเล่าเบรก2เนี่ย
อืม อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
นะฮะก็สุดท้ายก็ฟองสบู่มันก็แตกไปนะฮะ
โอ้โฮสุดยอดเลยเนาะ
เดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยจะมาขยายเล่าให้ฟังต่อว่า
เขา
เอ๊ะมันบ้ากันไปถึงขนาดไหนนะฮะ
คลั่งที่ยอมเสียอะไรไปบ้างเพื่อแลกกับดอกทิวลิปแค่ไม่กี่ดอกเนี่ยนะคะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในเบรกหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
อืม อืมอืม ครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่101ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover